ปลายทางจะมีอะไรอ่ะ ลงไหม ว้ายพี่นั่นไง มันเดินมันเดินมันเดินจริงๆ สวัสดีค่ะลูก เล็บติดเล็บติด เดี๋ยวเราจะพาทุกคนว้าย ว้าย วุ่นวายขนาดนี้ ทุกคนคะเราจะพาทุกคนมาออกกำลังกายที่ป่าชายเลนสะพานรัก ทะเลบางขุนเทียนถูกไหมเอ้ยถูกโอเค วันนี้เราจะพาทุกคนไปปั่นจักรยานนะคะพาไปทัวร์ลัดเลาะป่าชายเลนนี่จะบอกว่าเป็นป่าชายเลไทยเล ป่าชายเลนในกรุงเทพเลยนะทุกคนเหมือนสถานอนุบาลสัตว์เลี้ยงอะสัตว์ทะเลต่างๆเนี่ยเขาจะมาเกิดที่นี่แล้วก็จะไปเติบโตในทะเลจะบอกว่าป่าชายเลนก็จะเป็นแบบมีสิ่งมีชีวิตหลายอย่างมีสิ่งมีชีวิตหลายอย่างเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำภารกิจกันก็คือตามหา4สิ่งมีชีวิตไปดีกว่าหมาร้อง ความวุ่นวายของบ้านเรา วู้ ถนนเส้นนี้คือสวยมากดูตรงนั้นดิมันจะมีรากหายใจของต้นโกงกางเห็นปะไอ้ที่แทงๆขึ้นมามันคือรากนะมันขึ้นมาหายใจนี่คือธรรมชาติจัดสรรทุกคนเดี๋ยวจะให้ดูฝั่งนี้มันจะมีต้นผักบุ้งทะเลใครดูช่องเราได้ความรู้นี่ผักบุ้งทะเลนะเวลาใครโดนพิษของแมงกะพรุนอ่ะเขาจะใช้ผักบุ้งทะเลกันผสมกับน้ำส้มสายชูหรือถ้าเอาขยี้กับน้ำทะเลก็ได้มาทาตรงที่โดนพิษของแมงกะพรุนอ่ะมันจะเบาขึ้น ฝั่งนี้จะเป็นต้นโกงกางใบเล็กเห็นว่าใบมันจะค่อนข้างเล็ก ทุกคนเรามาถึงจุดชมวิวแล้วค่ะถ้าไปตรงนู้นน่ะจะเป็นแบบจุดชมวิวแบบว่าดูทั่วๆไปเอาไว้ส่องนกใช่ไหมแต่ตรงนี้มันจะมีทางเดินลงไปข้างล่างให้เราไปใกล้ชิดกับธรรมชาติมากขึ้น เดี๋ยวจะเดินลงไปข้างล่าง มาแฟร์ลงฮึบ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  เอาลงฮึบมา โอ้ ตรงนี้มันจะเหมือนเป็นจุดชมวิวอีกจุดหนึ่งซึ่งมันจะใกล้ชิดกับธรรมชาติมากกว่าเราสามารถเดินเข้าไปในดงของต้นโกงกางที่ยังไม่โตได้เลยแต่คิดว่าอีกหน่อยถ้าเกิดมันโตมันจะล่มกว่านี้น่าสนุกมากถ้าเกิดใครชอบธรรมชาติอย่างเงี้ยน่าจะมา อันนี้มันเป็นต้นโกงกางที่เขากำลังจะเพาะโกงกางมันจะเป็นแบบต้นไม้ใช่ไหมเรารากมันจะอย่างนี้งี้งี้งี้มายึดกับพื้นใช่ป่ะคือเขาจะทำเป็นแนวกั้นป่าชายเลนเสร็จแล้วอ่ะพอเวลาสัตว์มาเติบโตเนี่ยเขาจะมาเติบโตช่วงนี้เพราะว่าเวลาคลื่นซัดหรืออะไรอย่างเงี้ยต้นโกงกางแล้วก็รากมันจะ safe ทำให้ช่วงนี้ปลอดภัยแต่พอสิ่งมีชีวิตพวกนี้โตมันก็จะลงสู่ทะเลไปเติบโตในทะเล เช่นหอยปลาลูกปลาอะไรอย่างเงี้ยก็จะมาโตที่นี่น่าจะเป็นเหตุผลหนึ่งที่เขาพยายามที่จะปลูกเน้นปลูกตรงเนี้ยเยอะๆคิดว่านะรู้สึกว่าบรรยากาศที่นี่จะแบบว่าเย็นสบายแล้วกลิ่นของดินเลนอะทำให้เรานึกถึงบ้านทุกคนรู้ไหมว่าทำไมเราถึงชื่อสาลายเพราะว่าบ้านเราก็คือติดป่าชายเลนเหมือนกัน นี่คืออากาศดีมากจริงๆแต่ว่าถ้าเกิดจะมาให้มาช่วงเย็นแต่ช่วงเย็นก็คนจะเยอะหน่อยนี่มีร้านไอติมด้วยถือว่าการตลาดถูกจุดนะคะ อุ้ยอู้ เหมือนนกเหยี่ยวเลย สวัสดีฮะเพื่อนๆ วันนี้แบทแมนลงไปเล่นป่าชายเลนมาแล้วฮะ ดูจากเท้าของผมสิ นี่ไง โอ้โห ไม่ไหวเลยร่องรอยเท้าของผมเอง วันนี้ผมพาน้องๆมาด้วยฮะ มีหมีหนึ่งตัวแล้วก็มีกาแฟนะฮะ แต่ว่าผมง่วง ผมง่วง ผมง่วงแล้ว เรากำลังจะตามล่าสิ่งมีชีวิตต่อไป
Okay.
เฮ้ย แล้วเราก็จะเห็นปูอยู่ข้างๆทุกคนเห็นหลุมๆไหมอันนี้จะเป็นปูมันขุดเอาไว้เป็นบ้านมันอะ ตอนนี้เราอยู่ที่ตรงโซนเพาะต้นกล้าต้นโกงกางอันนี้5 เดือน ก็คือ5 เดือนได้ขนาดนี้แล้วเขาก็จะเอาไปปลูกที่ปลายทางอะที่เราเห็นอะ แสดงว่าเป้าหมายของเขาคือต้องการที่จะเพาะป่าชายเลนให้เข้าไปในทะเลมากขึ้นอะเพื่อป้องกันชายฝั่งอะให้มันยังอยู่เงี้ยอันนี้น่าจะไม่เท่าไหร่เพราะเขาจริงๆเขาแค่ใช้กิ่งแล้วก็มาปักมันก็ขึ้นนะขึ้นง่ายมาก ปากแจ๋ว ปัง อย่าไปเห่าหลายตัว
เฮ้ยตรงนี้มันมีอุโมงค์ลับด้วยอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยอุโมงค์ลับเหรอ
ใช่ใช่
ดูดิ หนูลงได้ไหมหนูลงได้ไหม
เข้าไป
มันไม่แข็งแรงอ่ะปลายทางจะมีอะไรอ่ะลงไหม ว้าย ไม่รอดไม่รอดกลับค่ะกลับ ไปไปไป พี่ นั่นไง มันเดินมันเดินมันเดินจริงๆ อุ้ยตรงนี้มันแบบมันเยอะมากเลยนะอุ้ยอุ้ยมีตรงนี้ด้วย ตรงนู้น ปลาตีนตัวใหญ่มากคือถ้าใครจะมาดูปลาตีนนะจะต้องดูช่วงเนี่ยก่อนถึงจุดหมายปลายทางมันจะเป็นเส้นทางตรงเนี้ยดินมันจะออกชุ่มๆหน่อยแต่ว่าก็น้ำไม่ได้ท่วมมากเราถึงจะเจอปลาตีนนะ แล้วภารกิจก็จบไปแล้วทุกคน เราได้เจอสิ่งมีชีวิตแบบโอ้ตื่นตาตื่นใจมาก ใครที่ชอบแบบบรรยากาศในธรรมชาติธรรมชาติเนี่ยก็ต้องมานะคะ นี่คือกรุงเทพเท่านั้นเอง บางขุนเทียนนะ ถ้ามาที่นี่แล้วนะคะ ก็อย่าลืมรีวิวให้เราฟังบ้างว่าใครเจอสิ่งมีชีวิตอะไรแปลกๆที่นี่หรือเปล่าสำหรับวันนี้ Icecream Lady ต้องลาไปก่อนทุกคนอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้นะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย